โอเคค่ะ ทุกคนคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะพี่ต้องทำเวลาหน่อยละ เพราะว่าพอหลังจากเที่ยงเป็นต้นไปนะคะ อย่างที่บอกว่าวัดนี้เนี่ยจะเริ่มมีคนเข้ามาที่วัดเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าพอแดดมันเริ่มจะซาเนี่ยนะคะเขาก็จะเข้ามาถ่ายภาพกัน เพราะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากอุโบสถเลยนะคะ เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่ ถ้าใครมาจะต้องเข้ามาที่นี่ก่อน ใครมาจะต้องเข้ามาที่นี่ก่อนนะคะ มันเป็นจุดไฮไลท์ของที่วัดนี้นะคะอ่ะโอเค ทุกคน ตอนนี้เรายืนอยู่ทางด้านหน้าของอุโบสถนะคะ เห็นไหมคะ งามไหม <laughs> จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่า ตัวเจดีย์ประธานมันไม่หักอ่ะ เราจะเห็นรูปแบบของเจดีย์เป็นลักษณะสูงขึ้นไปนึกภาพออกใช่ไหมคะ แล้วที่เนี้ยก็จะเป็นจุดถ่ายภาพที่ ที่ไม่แบบ เอาเป็นว่าไม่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 พลาดสำหรับสาวกการถ่ายภาพแน่ๆ ขนาดเหลืออีกแค่นี้ก็ยังมีคนมาถ่ายเลยนะคะ เพราะว่า รูปแบบของวัดในอยุธยาเนี่ยนะคะ ทุกคนโบราณสถานต่างๆเนี่ยเวลามันถูกทำลายไปหมดแล้วเหลือแต่ซากแบบนี้นะคะ เขาจะชอบมาถ่ายภาพผ่านประตูผ่านหน้าต่างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยตามช่องต่างๆ ซึ่งมันก็จะได้ภาพที่สวย กี้เองก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละที่ชอบมาถ่ายแบบนั้นเหมือนกันนะคะอ่ะโอเค ทุกคนอันนี้คือด้านหน้านะคะของอุโบสถ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาตรงนี้กันสักพักหนึ่งนะคะ นี่ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปนะคะ ทำเวลาก่อนนะคะ อย่างที่บอกว่า ก็รีบๆก่อนนะคะ เดี๋ยวมีมีคนมาแล้วเราจะอดถ่ายนะคะ ประมาณนี้ ก็ไม่อดถ่ายหรอกค่ะ แต่ว่าเราก็ ต้องไม่อยากให้มีคนก็อยู่ในเฟรมเราอะนะคะ ประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันเลย นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยลงมาเก็บภาพด้านล่างนะคะอ่ะ อุโบสถที่วัดกุฎีดาวค่ะทุกคน สวยงามนะคะ เมื่อกี้เราไปยืนปั้นจิ้มปั้นเจ๋อตรงนั้นใช่ไหม แอบส่องวัดมเหยงค่ะทุกคน วัดมเหยงอยู่ฝั่งกันนู้นเห็นไหมคะ อ่าอันนี้คือร้านส้มตำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินกันนะคะ ด้านนี้ก็คือทางด้านหน้าอุโบสถที่หลายๆคนมาก็ต้องมาถ่ายภาพนะคะ เป็นจุดเขาเรียกว่าเป็นจุดแบบ เอ่ออย่าเรียกว่าแลนด์มาร์กเลย จริงๆแล้ววัดนี้มีจุดถ่ายภาพสวยหลายจุดนะคะ อ่ะ ขอ พาทุกคนเข้ามาด้านในค่ะ ยังคงเห็นเจดีย์ประธานของที่วัดกุฎีดาวอยู่เห็นไหมคะ สวยเนาะ เสาเสาก็ยังเหลืออยู่นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าวัดนี้ไม่ได้โดนเผาค่ะทุกคนนะคะ วัดนี้ไม่ได้โดนเผาแต่แค่ถูกทำลาย เอ๊ะจะเรียกว่าถูกทำลายไหมเขาเรียกว่าถูกทิ้งร้างเออต้องใช้คำพูดให้ถูกหน่อยนะคะ ถูกทิ้งร้างไปตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยสิบ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าข้อมูลเนี่ย เขาบอกว่าวัดเนี่ยน่าจะมีการสร้างตั้งแต่อยุธยาตอนต้น ซึ่งกี้ก็ไม่แปลกใจเพราะว่า วัดในอยุธยาตอนต้นเนี่ยรูปแบบการสร้างจะเป็นแนวๆอย่างนี้แหละ มีเจดีย์ประธานอยู่ตรงกลาง ข้างหลังเป็นอุโบสถ ข้างหน้าเป็นวิหาร ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ รอบๆก็จะมีเจดีย์ลาย แต่ถ้าเป็นวัดแบบอลังการงานสร้างนะคะ อย่างวัด พระศรีสรรเพชญอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าวัดราชบูรณะ วัด มหาธาตุวัดพระรามพวกนี้ก็จะมีวิหาร หลายๆหลังแต่ถ้าเกิดว่าพระศรีสรรเพชญ์เนี่ยจะเป็นข้อยกเว้นนะคะเนื่องจากว่า เจดีย์ที่อยู่ล้อมรอบในส่วนของเจดีย์ประธานสามองค์ของเขาอันนั้นน่ะเป็นเจดีย์บรรจุอัฐิของของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกคนนึกภาพออกไหมสร้างเจดีย์สร้างวิหารสร้างเจดีย์สร้างวิหารอะไรเงี้ยถ้าให้เรายกตัวอย่างง่ายๆนะคะก็เหมือนกับพอมีคนมีพระบรมวงศานุวงศ์ท่านสิ้นใช่ไหมทำพิธีเสร็จแล้วเอาอัฐิบรรจุในในในเจดีย์แล้วเสร็จแล้วก็สร้างสร้างตัววิหารน่ะพูดง่ายคือวิหารใครวิหารมันน่ะทำบุญใครทำบุญมันน่ะนึกภาพออกไหมแต่ถ้าเป็นอย่างพวกเราอย่างเงี้ยพวกเรานะคะเราตายไปแล้วอย่างเงี้ยเขาก็เอาไปทำรวมกันที่ศาลาการประเรียนที่เดียวนะคะไม่ต้องมีแยกใครแยกมันเพราะเราเป็นพวก ธรรมดาเราไม่ได้มีฐานันดรอะไรอะไรประมาณนี้อันนี้กี้พูดถึงในยุคนั้นนะอ่าประมาณนี้อ่ะโอเคทุกคน จุดนี้น่าจะเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งของที่อุโบสถแห่งนี้นะคะคือเป็นจุดที่เขามีการมาขุดค้นพบ โอ้ยอย่าเรียกว่าขุดค้นพบไม่ได้ดิไม่ได้ขุดค้นพบ ขุดไม่พบเออขุดไม่พบ เออ จำได้ไหมเนี่ย หม่อมเดี๋ยวนะ ที่จำยศท่านไม่ได้ละพระองค์เจ้าพีรพงศ์ภานุเดช นะคะท่านเป็นผู้นำพระสหายนะคะมาขุดสมบัติที่วัดกุฎีดาวแห่งนี้ จุดนี้นะคะแต่ไม่สำเร็จนะมีการขุดแล้วไม่สำเร็จมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะคะของเรื่องราวตำนานต่างๆนานาของสมบัติที่ฝังอยู่ใต้อุโบสถที่วัดกุฎีดาวแห่งเนี้ยนะคะเป็นตำนานที่เล่าสืบต่อกันมายาวนานแล้วนะคะ จุดนี้คือจุดที่มีการขุดลงไปนะคะแต่อย่างที่บอกว่าตอนขุดเนี่ย มันลึกกว่านี้มากนะคะทุกคนเนี่ยดู ที่เคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วใช่ไหมว่าในยุคนั้นเนี่ยพระองค์เจ้าพีรพงศ์เนี่ยท่าน กลับมาจากเมืองนอกไง ท่านเป็นเชื้อพระวงศ์นะคะน่าจะเป็นเป็นแบบ คล้ายๆเครือญาติกับรัชกาลที่ห้าท่านนี่แหละนะคะมีมีเชื้อมีเชื้อเจ้าแหละประมาณนี้นะคะแล้วก็ ตอนนั้นก็คือทำเรื่องขอไปกับทางราชการ ว่าจะมาขุดสมบัติที่วัดกุฎีดาวแห่งนี้แหละนะคะคือทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยไม่ใช่แบบอยู่ดีๆก็มาขุดขุดขุดไม่ใช่นะคะทำเป็นเรื่องเป็นราวทำหนังสือไปขอเลยทางราชการก็อนุญาตให้ขุดนะคะพระองค์ก็เลยเอา สมุน เรียกว่าไม่ใช่เขาไม่เรียกสมุนดิเขาเรียกอะไรนะพระสหายก็คือเพื่อนกับคนงานเอามาขุดที่วัดนี้เลย นี่คือร่องรอยที่มีการขุด แต่ตอนนี้กรมศิลปากรเขามาปิดแล้วนะคะไม่ให้มันอุจาตานะคะเมื่อก่อนมันลึกกว่านี้อีกนะคะได้ข่าวว่าขุดลงไปประมาณยี่สิบเมตรอะ แล้วก็ตามตำนานเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ตำนานดิมันเป็นเรื่องจริงนี่แหละแต่เราไม่รู้ว่าเรื่องจริงมันมีแค่ไหนแล้วเล่าสืบต่อกันมาอีกจนถึงวันนี้ไม่รู้ว่ามันแค่ไหนกันแล้วนะคะก็ต้องฟังหูไว้หูแต่ว่าพระองค์มาขุดจริงๆนะคะแล้วก็ เจอลักษณะเหมือนมีวัตถุเนี่ยอยู่ใต้ดิน ใช้เครื่องสมัยใหม่เครื่องตรวจจับวัตถุสมัยก่อนเรียกว่าเครื่อง Mine Detector นะคะตรวจเดินรอบอุโบสถนี่เลยค่ะ แล้วก็ตรวจหาวัตถุเครื่องมันก็จับได้นะว่ามีวัตถุอยู่ใต้ใต้อุโบสถแห่งนี้แต่ขุดเท่าไหร่ก็ขุดไม่เจอนะคะคล้ายๆเหมือนพอขุดใกล้ๆจะเจอเนี่ยมันก็เลื่อนไปที่อื่น วิธีการอย่างอ่า อ่าเขาเรียกอะไรนะคะไอไอการที่มันเลื่อนไปที่อื่นอย่างเงี้ย คนสมัยโบราณหรือคนโบราณโบราณเนี่ยเขาเรียกว่าทรัพย์มันเคลื่อนที่ได้ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเขาไม่ได้เต็มใจที่จะให้อ่ะคุณขุดให้ตายคุณก็ไม่ได้หรอกประมาณนั้นเขาเรียกว่าทรัพย์แผ่นดินประมาณนั้นนะคะอันนี้ค่ะคือจุดที่มีการขุดลงไป อย่างที่บอกอ่ะ <laughs> กี้เคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วใช่ไหมว่าเมื่อห้าเดือนก่อนเราก็เข้ามาใช่ป่ะที่กี้บอกว่าคือกี้เนี่ยเป็นคนหัวสมัยใหม่นะกี้ไม่ค่อยได้เชื่อเรื่องอะไรง่ายๆอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าให้กี้อ่ะขุดลงไปในอุโบสถอ่ะแล้วพระพุทธรูปก็หนึ่งอย่างเงี้ย จริงๆกี้ไม่ขุดอ่ะ เนอะกี้คงไม่ขุดแน่ๆแต่พระองค์แบบ พระองค์นี่ก็คือว่าใช้ได้เลยนะคะคือค่อนข้างจะเป็นผู้ที่แบบว่า หัวสมัยใหม่ในยุคนั้นน่ะทุกคนย้อนไปกี่ปีแล้วอ่ะเออพระองค์พระองค์สิ้นพระชนไปแล้วนะคะใช้คำว่าสิ้นพระชนถูกไหมอ่ะ ฉันเป็นเชื้อพระวงศ์อ่ะนะสิ้นพระชนที่ชานชาลารถไฟ น่าจะเป็นที่ประเทศ อังกฤษหรือเปล่ากี้ไม่แน่ใจนะ คล้ายๆเหมือนล้มลงที่ชานชาลานะคะแล้วก็สิ้นไปแล้วหลายปีแล้วนะคะพระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดชท่านเป็นนักแข่งรถด้วยนะต้องไปสืบหาดูคือโดยโดย อุปนิสัยของท่านหรือว่าการใช้ชีวิตของพระองค์ท่านอย่างเงี้ยก็คือเป็น เป็นคนหัวสมัยใหม่แล้วก็แข่งรถเก่งได้รางวัลด้วยประมาณนี้แต่ไอ้เรื่องที่มาขุดอันเนี้ยมันก็ต้องแยกแยะไงมันก็คนละเรื่องกันถูกไหมคือสมัยนั้นท่านก็คงมองว่าขุดขึ้นมาเนี่ย ให้ให้ทางราชการเก้าสิบแล้วพระองค์ได้ไป สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปนะคะส่วนเรื่องราวต่างๆนานากี้จะไม่เล่าอีกแล้วนะคะเพราะว่าเราได้คุยเรื่องนี้กันไปโอ้โหหลายรอบแล้วและอย่างที่บอกว่าทุกครั้งที่มากุฎีดาวเนี่ยนะคะ กี้ไม่ค่อยอยากจะไปพูดถึงเรื่องอะไรพวกนี้นักเท่าไหร่ กี้อยากให้ทุกคนมองว่าที่เนี่ยสวยนะคะแล้วก็สวยจริงๆด้วย มองเรื่องนี้ดีกว่า อ่ะทุกคนคะ เริ่มมีคนเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกัน โอเคไหม ตรงนี้คือจุดที่เขามาขุดสมบัติกันนะคะแล้วก็อันนี้ถ้าเราถ่ายภาพใช่ไหมคะทุกคนก็จะเห็นความสวยงามของประตูที่เป็นรูปโวหรือว่ากลีบบัวนั่นแหละ นะคะ ที่นี่เป็นประตูรูปโวทั้งหมดนะคะเป็นโวทั้งหมดเลยนะคะอย่างที่บอกว่ามีการบูรณะครั้งใหญ่ในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศในขณะนั้นพระองค์ดำรงตำแหน่งเป็นพระอุปราชนะคะ แล้วก็มาประทับเพื่อที่จะมาสร้างบูรณะ ตัววัดกุฎีดาวเนี่ยนะคะก็เลยมีการสร้างพระตำหนักกำมะเรียนอยู่ทางด้านหน้าเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่เราจะออกไปนะคะอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันนะคะ หอมปากหอมคอค่ะเฉพาะบนอุโบสถที่วัดกุฎีดาวแห่งนี้นะคะ จริงๆถ้าจะมาถ่ายภาพที่นี่นะคะกี้เห็นเขามากันเย็นๆนะคะมากันเย็นๆนะคะแดดร่มลมตกอะไรประมาณอย่างนี้นะคะเพราะว่ารูปแบบการถ่ายภาพที่เนี่ย เสาเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะมันจะเหมือนที่ไหนรู้ไหมคะ เหมือนที่พระที่นั่งจอมทองที่วัดพระศรีสรรเพชร เหมือนที่วิหารเก้าห้องที่วัดธรรมิกราชนะคะไอ้ประเภทเสาเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะถ่ายรูปสวยมันลึกไงมันได้มิติอะไรของเขากันนั่นแหละนะคะอ่ะโอเคค่ะเอาโอเคค่ะไปไปไปมีเริ่มมีคนมากันแล้วนะคะทุกคน เชื่อกี้ยังว่าวัดนี้เนี่ย มีคนมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่มาถ่ายภาพเขามาไหว้พระมาอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะแล้ววัดนี้ก็สวยมากด้วย เอ๊ะเราจะเดินไปตรงจุดนั้นได้หรือเปล่าวะ ตรงจุดที่ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะ น่าจะได้นะคะงั้นเดี๋ยวเราเดินอ้อมแล้วกันนะคะทุกคนไม่เป็นไร เรื่องอ้อมขอให้บอกนะคะเป็นเรื่อง <laughs> เรื่องอ้อมขอให้บอกค่ะไม่มีปัญหาค่ะอ่ะโอเคค่ะทุกคนลงมาด้านล่างกันดีกว่านะคะ อ่า ดูด้านล่างกันบ้างค่ะทุกคน นี่สวยไหม งามขนาด อย่างที่บอกไปนะคะว่าประตูหน้าต่างของเขาเนี่ยเหมือนวัดบรมพุทธารามที่เราไปมาเมื่อวานเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะเขาจะสลับเขาจะสลับช่องหน้าต่าง เหตุผลเพราะว่าการสร้างอาคารทรงยาวท้องกลางแอ่น นะคะเป็นรูปแบบการก่อสร้างวัด ในสมัยอยุธยาตอนปลายเนี่ยนะคะ มันค่อนข้างจะเป็นรูปทรงอาคารที่ยาวทุกคนเห็นไหมมันยาวมากเลยปะ แล้วหลังคาเนี่ยก็โคตระหนักอะแน่ๆอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เสาเนี่ยมันช่วยค้ำยันส่วนหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าในส่วนของหน้าต่างเนี่ยเขาจะต้องทำหลอก ทำหลอกหมายความว่าไงหมายความว่า เอ่อมันจะมีช่องที่สามารถเห็นจริงๆได้เห็นไหมคะเห็นเข้าไปด้านใน กับช่องที่มันไม่เห็นอะไรคือโบกปิดไว้อย่างนี้นะคะเพื่อเป็นการทำให้เกิดความหนาแน่นของตัวผนังอ่า เอางี้ สิ่งที่กี้พูดเนี่ยเป็นคำพูดที่พูดให้เข้าใจง่ายแต่ถ้าในทางวิศวกรหรือว่าคนที่เขาก่อสร้างเนี่ยเขาอาจจะมีคำพูดที่ค่อนข้างจะสละสวยกว่านี้แต่ตามสิ่งที่กี้บอกแหละว่าการที่เราทำให้ผนังอะมันมีมันมีแบบช่องว่างน้อยเนี่ยมันจะสามารถทำให้มันเกิดความแข็งแรงของตัวผนังมันก็จะรองรับตัวตัวตัวหลังคาได้ได้ค่อนข้างดีเพราะว่าเสาเนี่ยทุกคนสังเกตว่าเสาที่วัดกุฎีดาวเนี่ยนะคะ กี้ว่า มันไม่ได้ใหญ่เท่าที่วัดพระศรีสรรเพชญเราหรอก เพราะว่าวัดพระศรีสรรเพชญเนี่ยเป็นวัดที่สร้างรุ่นแรกเลย วิหารของวัดพระศรีสรรเพชญวิหารหลวงนะคะ แล้วก็ตัววิหารของที่วัดมหาธาตุอ่ะ เสาใหญ่มาก คือกี้เคยไปโอบเสาเขาอะนะคะสองสองตัวกี้กี้สองคนเนี่ยโอบไม่มิดอะนะคะ แต่ที่นี่ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่แต่สวยแล้วก็ที่สำคัญนะ สิ่งที่มันแบบเราได้เห็นคือตัวยอดเสาของเขาอะที่มันเป็นรูปกลีบบัวน่ะ เฮ้ยมันยังมีกลีบบัวเหลืออยู่ทุกคนเห็นปะเออเนี่ยนี่แหละมันเท่ตรงนี้นะคะอ่าดีนะคะเนี่ยเมื่อกี้เราตัดสินใจขึ้นไปบนอุโบสถก่อนนะคะ ไม่งั้นแล้วก็ยาวแน่นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกหลังจากบ่ายโมงไปแล้วเนี่ยนะคะ จะเริ่มมีคนเข้ามาที่นี่กันเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะมาถ่ายภาพกันตอนช่วงเย็นๆนะคะ เราชิงขึ้นไปซะก่อนเนี่ย <laughs> เออประมาณนี้นะคะอ่าเดินผ่านในส่วนของเจดีย์ประธานก่อนนะคะ แต่ยังไม่พูดถึงนะคะ เพราะว่าดีเทลเยอะมากจริงๆ เห็นมันอันเดียวอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันมีรูปแบบการสร้างที่ค่อนข้างจะละเอียดละออเยอะอะนะคะ ดังนั้นเอาเอาอุโบสถก่อนเอาอุโบสถก่อนนะคะ เห็นไหมมีคนเข้ามาอีกแล้วเชื่อกี้ยัง <laughs> เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะอันนี้เรามายืนอยู่ทางด้าน ด้านหลังอุโบสถค่ะทุกคน ทุกคนเห็นว่า เห็นไหมแต่ตรงนี้มันจะไม่เห็นไอตัวเอ่อข้างในนะ เพราะเนื่องจากว่าผนังอ่ะมันไม่ได้ถูกทำลายไง เพราะฉะนั้นไอ้ช่องสองช่องนี้มันก็ยังอยู่ใช่ป่ะ แต่ถ้าเราไปยืนด้านหน้าน่ะ ประตูด้านหน้ามันสับมันมันเป็นช่องแบบโป่งๆอ่ะ มันก็จะสามารถส่องมาเห็นเจดีย์ที่นี่ได้ไง นี่ เห็นป่ะ นี่ เดี๋ยวก่อนนะที่อยากขึ้นไปตรงนั้นจังเลยอ่ะ เอาไงดีอ่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ขึ้นไปเนี่ยนะคะ มันจะต้องขาดขาดตอนตอนแล้วกี้ไม่อยากจะเก็บภาพไม่นี่ไง งั้นเอางี้ เราเดินวนเราเดินวนก่อน <laughs> โอ้โหเออแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อืม แอบให้เห็นวัดไอตัว ไอตำหนักกำมะเรียนอีกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ งามไหมแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวกี้จะขึ้นไปยืนตรงนี้แป๊บเดียวนะคะ เขาเขากำลังยืนถ่ายรูปกันอยู่ มันตรงนี้แหละมันตรงนี้แหละนะคะ ไม่เป็นไร ถ้างั้นเอางี้ เราพูดก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวพอเขาเดินเข้าไปข้างในใช่ป่ะแล้วเราก็ไปถ่ายแก๊บแล้วเราก็ลงมาเลยดีว่า จะได้เร็วๆนะ โอเคนะ เขาจะเดินกันออกมาไหมเนี่ย ไม่เดินออกมานะ อ่ะ ทุกคน อันเนี้ย อันนี้มันเป็นอุโบสถใช่ป่ะที่กี้บอกว่าเขามาขุดสมบัติกันในนี้ถูกไหมคะ แล้วตรงจุดที่เขาบอกว่ามีการเห็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนี่ยหรือว่าคนที่เขาเรียกเฝ้าสมบัติซึ่งก็คือจุดนั้น ที่เราไปไหว้กันมาเมื่อสักครู่นี้นะคะเขาบอกว่าตอนที่พระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดชเนี่ยนะคะท่านทรงมาหาสมบัติเนี่ยนะคะท่านเดินผ่านตรงนี้แหละ แล้วท่านก็หันไปเห็น เป็นคนที่แบบว่าไม่ใส่เสื้อนะคะแล้วก็ นุ่งกางเกงขานุ่งกางเกงขากระบอกทุกคนเข้าใจคำว่าขากระบอกไหมคะอ่ะแล้วก็ในส่วนของศีรษะเนี่ยไม่มีคือหัวขาดไปเลย นั่นก็คือเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์คือมาเตือนอะนะคะว่าอย่ามาขุดสมบัติที่นี่นะอะไรประมาณอย่างนี้แล้วก็จุดที่เขาเห็นเนี่ยก็คือตรงประตูทางด้านฝั่งขวาของอุโบสถนะคะดังนั้นมันก็คือตรงจุดที่กี้กำลังจะเดินขึ้นไปนี่แหละนะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะขวาหรือซ้ายเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวขวา ซ้ายขวาซ้ายเดี๋ยวก่อนนะ คือถ้าเราไปยืนข้างหน้าอุโบสถใช่ไหม ขวามืออ่ะใช่กี้รู้ละ ประตูนี้นะคะอ่ะแป๊บนึงนะคะทุกคน แอบส่งใครไม่รู้นึกว่ากูมาขโมยของวะเนี่ย อ่ะโอเคเขาไปแล้วค่ะทุกคน มาค่ะ อ่าได้ละละ อ่ะ ตรงนี้ค่ะทุกคน จุดนี้ จุดนี้เลยจุดนี้เลยนะคะที่ตอนที่พระองค์กำลังแบบเดินเดินหาสมบัติอยู่แถวๆเนี้ยนะคะเอาเครื่อง ไม detector ส่องใช่ไหมก็เห็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์อ่ะยืนตรงนี้เลยเนี่ยตรงที่กี้ยืนอยู่ตรงนี้แหละ ตรงนี้ อ่า โอเคเนาะ เรียบร้อยค่ะทุกคน เรา กี้ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บภาพตอนท้ายดีกว่าเนาะไปดีกว่า นะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนในส่วนของอุโบสถก็ แต่เพียงเท่านี้นะคะเพราะอย่างที่บอกว่าเราก็มากันหลายรอบแล้วจริงๆแอบให้เห็นความสวยงามของที่นี่นะคะลวดลายปูนปั้นต่างๆยังคงเหลือให้เราเห็นอยู่นะคะทุกคนดูดิ เห็นปะ อ่า สวยเนาะ งามขนาดอ่ะ นู่นนู่นนู่นเสาเสา เห็นปะ เนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่ามันอันนี้เป็นประตูหลอกเอ้ยเป็นหน้าต่างหลอกนะคะส่วนอันนี้เป็นหน้าต่างจริงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อการสร้างการสร้างตัวหน้าต่างแบบเนี้ยอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ มันจะช่วยทำให้ผนังอะมันแข็งแรงไม่งั้นถ้ามันกลวงแบบนี้หมดเลยนะคะทุกคนมันจะเบาเอ้ยไม่ใช่มันจะเบามันจะรองรับน้ำหนักหลังคาไม่ได้สมัยก่อนเนี่ยเราไม่ได้ใช้กระบ้งกระเบื้อง ร้อนคู่อะไรกันเหมือนสมัยนี้ไม่ใช่ เรียกว่ามันค่อนข้างหนักแหละหลังคาสมัยก่อนอะแล้ววิหารไอตัวอุโบสถเนี่ยมันก็โคตระใหญ่ยาวขนาดนี้นึกภาพออกไหมดังนั้นมันก็เลยต้องใช้วิธีการแบบภูมิปัญญาคิดว่ามันเป็นภูมิปัญญาเหมือนกันนะเออประมาณนี้แหละ สวยงามค่ะทุกคน ขอจับขอจับหน่อยได้ไหมอ่ะได้ได้ได้ไม่เป็นไร คือกี้จะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไปจับอะไรพวกนี้เลยเนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่า คือบางทีถ้าเรารักเนี่ยนะ มันต้องรักให้ถูกทางเหมือนกันนะคะ คือรักเนี่ยก็คือแบบต้องดูว่ามันทำแล้วมันจะเสียหายไหมนะคะเพราะว่า หนึ่งจับเนี่ยนะคะบางทีอุณหภูมิในร่างกายเรามันไปโดนพวกนี้ไงแต่ว่าอันนี้อาจจะ อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นภาพเขียนนะคะที่อยู่ตามผนังเอ่อเจดีย์ต่างๆอย่างที่วัดราชบูรณะอย่างเงี้ย ยังไม่เคยลงไปเลยสักครั้งนะคะรออยู่หวังว่าคงไม่ตายซะก่อนนะคะจะได้ลงไปนะรออยู่นะคะใครได้ยินก็เดี๋ยวถ้าเขาเปิดให้เข้าไปเมื่อไหร่ก็ทักมาบอกนะคะเดี๋ยวจะพาเข้าไปนะคะอ่ะโอเคค่ะทุกคน ได้เวลา ไปที่ จุดต่อไป เตรียมร้อนเตรียมร้อน โอ้ยเราชอบแดด <laughs> วันนี้ โอ้ยร้อนปี๊ดจริงๆค่ะทุกคน <laughs> สุดยอดจริงๆขอให้บอกความร้อนเนี่ยเดี๋ยวยืนไกลๆหน่อยค่ะจะได้เห็นความสวยงามชัดๆนะคะ นี่ งามไหม นะ แต่ฝั่งวิหารเนี่ยตัวเสามันไม่เหลือแล้วนะคะโชคดีฝั่งอุโบสถเนี่ยยังเหลือเสาบ้างนะคะ อุโบสถหลังนี้ต้องถ่ายไกลๆค่ะถึงจะเก็บภาพได้ทุกเอ่อทุกทุกแนวทุกเขาเรียกว่า ทั้งหมดอะทั้งหลังประมาณนี้นะคะ อ่ะไปค่ะทุกคน กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้โหดูดิไหนบอกว่าจะแป๊บเดียว ยี่สิบนาทีผ่านไปเดี๋ยวแอบส่องก่อนแอบส่อง ข้างในมีคนอยู่กันเต็มเลยค่ะทุกคนโชคดีมากเลยที่เราเข้าไปเก็บภาพมาแล้วนะคะอ่ะนี่ค่ะทุกคนอุโบสถที่วัดกุฎีดาวนะคะ ตามนี้นะคะ ใครที่อยากได้ข้อมูลที่มากกว่านี้ต้องไปย้อนดูที่เคยพามารอบก่อนนะคะเพราะว่ากี้คงจะไม่พาพูดประวัติให้มันเยอะแยะตะแป๊ะไก่ไปอะไรขนาดนั้นหรอกนะคะเดี๋ยวจะน่าเบื่อ แต่อยากให้มาดูว่าวัดนี้สวยจริงๆนะคะสวยจริงแล้วก็กี้ไม่ค่อยมีโอกาสได้ออกมาบ่อยนะหรอกนะคะนี่ครั้งล่าสุดก็อย่างที่บอกว่าห้าเดือนที่แล้วนี่เพิ่งมานะคะ ก็สำหรับใครที่มาอยุธยานะคะก็ อย่าลืมมาที่วัดกุฎีดาวแห่งนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปเก็บรายละเอียดในส่วนของ เจดีย์ประธานวิหาร รวมไปถึงพระตำหนักกำมะเรียนทางด้านนอกด้วยนะคะอ่ะโอเคบ๊ายบายค่ะทุกคนตอนที่สองผ่านไปนะคะ ทำเวลาสุดๆอ่ะ <laughs> โอเคค่ะแล้วเจอกันค่ะตอนที่ตอนต่อไปค่ะ อืมเห็นไหมแสดงว่าตัวตัวไอ้นี่เริ่มไม่ดีแล้วนะคะกี้ต้องใช้มือกดแล้ว เดี๋ยวต้องได้เลิกซื้ออันใหม่ละ <laughs> อ่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันตอนต่อไปที่เจดีย์นะคะ